เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้อยู่กับ Monster Review นะครับผมปรับมาใหม่นะ ปรับสมดุลนะครับ ปรับ balance patch มาใหม่ก็เรียกว่า เก่งขึ้นแบบมากเลยนะผิดหูผิดตาเลยนะ ก็เลยหยิบมารีวิวตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ผมมีอยู่ 2 ตัวเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับเป็นไงล่ะ เอาไว้เล่นศาสตร์นะ ก็ เหมือนจะรู้ไงว่าจะปรับเลยก็เลยตอนนั้นเลยเลือกไว้นะไว้เล่นทีมศาสตร์นะครับ ตัวนี้ก็คือนกแก้วไฟนะ ถามว่าผู้เล่นใหม่จะงงพี่ทำไมถึงนกแก้วนะ คือร่างปกตินะครับ ตัวเนี้ยที่บินอยู่จะเป็นนกแก้วเนาะนะครับเขาก็เลยเรียกนกแก้วไฟนะหรือว่า เอาเวขึ้นมาก็ชิอูนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสาย HP นะเลเวล 40 นะครับ base HP 12,180 นะครับ Attack 780 Defense 549 Speed 103 นะครับผมปลุกมานะครับ ได้แม่นยำขึ้นมา 25%ถือว่าเป็นตัวละครที่ตรงสายมากๆเนาะก็คือเป็นตัวละครลบ buff ชั้นดีเลยนะปลุกมาได้แม่นเพิ่มนะครับทำให้ทำ rune ไม่ยากมากเนาะแล้วก็ speed 103 ถือว่าไม่แย่นะ มาดู skill การใช้งานกันครับผม skill ที่1นะเป็นการโจมตีนะครับ ก็มีโอกาส 20%นะที่นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับติดหลับเนาะ เป็นเวลา2 turn ด้วยกันนะครับผม อัพเต็มนะก็ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไปอีก 5 เป็น 25 นะครับ เหมือนไม่เยอะแต่ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามเราโดนติดบ่อยมากนะครับ <laughs> บอกอย่างนี้แล้วกันเนาะถ้า2นะครับเป็นตี2ครั้งนะ อันนี้แรงนะ ต้องบอกว่าแรงเหมือนกันนะ แต่ละครั้งนะครับ ก็จะมีโอกาสนะครับ 75%ที่จะถอดเอฟเฟกต์นะลดพลังออกนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาส 75%นะครับ ที่จะมอบ buff ป้องกันเนาะเรียก buff ไม่ให้ได้รับปีกฟ้าในอีก 2 ตานะครับ แล้วก็การโจมตีนี้ก็จะไม่ฉลับนะครับ อัพเต็ม cooldown 3 turn เนาะนะครับ ต่อมาครับผม skill ไฮไลท์ครับ skill ultimate ที่ปรับมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นการตีทุกตัวนะ แล้วก็ดูดกลืนนะครับ ดูดกลืนเกจนะ ดูดกลืนโลกนะครับ เพื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออกนะครับ แล้วก็ลดเกจศัตรูนะ ไม่ว่าจะ มี buff หรือไม่มี buff นะครับถ้าลบออกเนี่ยนะก็คือ 30% นะครับ เมื่อก่อน 15 ตอนนี้เป็น 30 เยอะนะ แล้วก็ยังไม่พอครับ ยังเพิ่มโอกาสไปตีฉลับอีก 2 turn นะครับ เรียกว่าลบ buff นะฮะลดเกจไป 30 นะครับ เพิ่มฉลับอีก 2 turn นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็จะสร้างความแรงนะ ตามความเร็วในการโจมตีนะครับตัวมันเร็วอยู่แล้วถูกไหมใส่ artifact ตีแรงตาม speed ก็ไปอีกนะ โอ้โห เรียกว่าจุกๆเลยนะ อัพเต็มนะครับ cooldown แค่4 turn เท่านั้นนะ Leader Skill นะครับ เป็น monster ที่เพิ่มความเร็วนะครับ ในทีม 24% อันนี้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะ ก็เรียกว่า skill ดีหมดนะครับกลับมาทวง บัลลังก์อีกครั้งนะครับ rune ที่ใส่ก็เป็น swift อะไรก็ได้เนาะมีแม่นนะครับ แม่นร้อยได้ยิ่งดีนะ เอาไว้ลบ buff นะครับ หรือถ้าใครคิดว่าชนะธาตุ85 ก็พอก็85 ก็ได้นะผมก็ใส่ไปเนี่ย speed นะเน้น speed นะครับอันนี้อาจจะแบบ ไม่เร็วมากนะคือ speed ผมได้ประมาณนี้เนาะ artifact ก็แรงตาม speed นะครับ ประมาณนี้เลยทุกคนอ่ะทีนี้เอาไปใช้ที่ไหนได้บ้างนะครับ Guild War Siege War ใช้ได้เนาะผมเลยปั้นอีกตัวขึ้นมาไงนะครับ แล้วก็ศาสตร์ arena ก็ได้นะศาสตร์ arena เดี๋ยวเล่นทีมศาสตร์ให้ดูนะครับถ้าเจอบ้านถึกเนาะแล้วคุณมีนะตัวนี้คุณก็เอาตัวนี้ไปนะครับมี buff speed เหมือนกันแต่ถ้าต้องแข่ง speed ก็แนะนำตัวนี้ครับผม กิฟฟอนนะครับ มาถึงก็ไม่มีอะไรมากครับผม buff นะแล้วก็ลบ buff ดูการลบ buff นะเห็นไหมลบ buff ลดเกรดไป30ทุกคนและใส่ ฉลับให้2 turn นะครับ บางตัวอาจจะไม่ติดนะทั้งที่แม่น100นะครับ นะครับแล้วก็ลบ buff เห็นไหม ตึกตึกนะครับโอ้แรงไหมทุกคนนะครับนี่ตีเข้าไปเนี่ย สุดยอด บอกเลยว่าทีมศาสตร์ arena ชั้นดีนะถ้าไม่มีนะครับไม่มี Blade Dancer แสงใช้ได้บ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นพวก อะไรก็ได้ที่เป็น damage หมู่ใส่ได้หมดแหละนะครับ <laughs> นะมาเดี๋ยวพาไปดูใน World Arena แล้วกันนะครับตอนนี้ก็ดาวแดงนะครับต้องขอบคุณน้องนกแก้วด้วยนะครับผม ใช้ก่อนที่จะ ปรับใช่ไหมเปล่า <laughs> ใช้ก่อนหน้านี้เนาะนะครับใน Arena เดี๋ยวเปิด rune ให้ดูเนาะของผม210นะแล้วก็เล่นเป็นสาย crit dam นะครับเน้น damage เข้าไปอีกเนาะนะครับก็จะเป็น speed นะครับผมนี่ก็เน้น crit rate crit dam เนาะ นะครับแล้วก็ crit damage นะนี่นะครับแล้วก็ attack เนาะอันนี้27นะครับ artifact แรงน้ำ speed เหมือนเดิมนะครับผมเนาะนี่ skill 3เพิ่มแม่นเข้าไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดู replay เนาะก็ไล่ตั้งแต่คนแรกเลยแล้วกันนะ เอาเป็นว่านะครับดูตรงไหนดีทุกคนคนนี้แล้วกันเนาะ เจอทีมรับนะครับมาดูว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะก็ ต้องบอกก่อนว่านะครับนกแก้วไฟเนี่ยจีจาดมากนะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ meta จินลมทุกคน <laughs> นะ3ตัวเทพนะครับเมื่อก่อนนะนกแก้วไฟจินลมคิงลมนะครับ ใครทันสมัยเล่นแบบเมื่อก่อนนะโอ้โหเรียกว่าโดนเข้าไปนี่ จุกเลยนะ combo นี้นะ เห็นไหมนะครับ นี่ ประมาณนี้เพื่อนๆโอ้โหดูดินี่ฝั่งตรงข้ามโชคดีเกินไปแล้วเพื่อน เหนื่อยเลยนะ <laughs> เจอแบบฝั่งตรงข้ามมีแบบนี้ก็เหนื่อยนะสำหรับทีม CC นะครับทีม ไม่เป็นไรลบอีกรอบนะครับรีได้นะ เห็นไหมว่านะครับลดเกรดแต่มันมีบางตัวมันลบไม่ติดเหมือนกันนะบางตัวเขาอาจจะทำมาต้านร้อยอะไรประมาณนี้เนาะก็ทำให้ลบไม่ค่อยติดนะครับ แล้วก็หลับเข้าไปนะครับ X อีกเนี่ยเรียกว่าจะแทบจะตายกันได้เลยเพื่อนๆนี่ไงนะครับก็ยังไงครับผมหลับไปเนาะ ตีเรื่อยๆนะเนี่ยเป็นทีมเก่านะทีมเก่าชั้นดีหรือว่าใครที่อยากดูแบบทีมโถมนะทีม speed นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้วยมีทีม speed ให้ดูด้วยนะ นี่ก็ อาจจะอึดอัดนิดนึงนะ <laughs> เจอทีมประมาณแบบนี้เข้าไปนะครับ ฝั่งตรงข้าม buff เข้าไปอีกแล้วนะครับ นี่แล้วก็ดูดเห็นไหมโอ้โหแรงไหมทุกคนนะเริ่ม late game ยิ่งแรงขึ้นนะครับใน RTA เห็นได้ชัดเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนดูจังหวะดีๆนะ นี่หลับไปก่อนนะครับแล้วก็กด skill ใหม่เนาะนะครับนี่มี buff ดาบด้วยนะ ไม่เสียดายไม่มี skill 3นะครับเริ่มรุนแรงแล้วนะ เป็นอะไรที่แบบ ต้องบอกก่อนว่าปรับมารอบนี้ผมว่าดีมากนะนกแก้วไฟนะครับชอบเลยอ่ะ เสียดายไม่มีคอร์สใหม่มาเนาะเดี๋ยวน่าจะมีคอร์สใหม่มาขายให้เนาะนะครับ อันนี้เริ่มโดนตีแล้วทุกคน ฝั่งตรงข้ามเริ่มรู้นะว่าเจ็บแสบนะครับนี่ นะฮะกด skill ไปโอ้โห skill 2ครับอย่างแรงเลยทุกคนนี่กดเข้าไปอีกเนี่ย ตรงข้ามกลางเข้าไปอีกนะครับ ดูผมดูดนะ <laughs> เป็นไงแบบแตกเลยทุกคนโทเทมปิวไปเลยอะโอ้แบบ แรงจัดนะครับมันมี buff ดาบด้วยแหละนะนี่เห็นไหม late game ยิ่งแรงทุกคนนะครับ เรียบร้อยนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ยอมเลยนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูทีมไวๆบ้างแล้วกันเนาะทีมไวๆนะก็ จะเล่นเป็น คู่กระริวน้ำนะครับคู่กระริวน้ำเนาะ ฝั่งตรงข้ามหยิบมานะครับอันนี้เจอในยอนนะครับผม โอ้โหดูทุกคน ดูอีแสงด้วยนะแบบโอ้ยแต่ละตัว นี่ก็ผมแบนลิกสปีดนะแล้วก็โถมอันนี้คือเล่นแบบโถมนะเดี๋ยวมาดูการโถมบ้างนะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ดูดเกจเข้าไปเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับแทบที่เรียกว่าจะได้ออกได้เล่นเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ลำบากเหมือนกันนะเจอ ลดเกจเข้าไป30ติดฉลับด้วยนะครับ แต่ของเขาขยันโต้กันมากเลยแบบพร้อมใจกันโต้มากนะ แต่ผมก็ขี้โกงผมเอ็กไปทีนะเมื่อกี้นะครับ เห็นไหม โต้ด้วยนะครับ เรียบร้อยทุกคน skill ค่อนข้างแรงนะ เพราะว่าอย่าง ดูแสงมันก็ถึกอยู่แล้วเนาะนะครับ นี่นะ โหโต้แรงมากนะครับออกไฟตัวนี้ โต้เก่งจริงเลยนะ นะครับอีกอันหนึ่งเจอ2แดงทุกคนโอ้โหบ้านนี้ผมบอกก่อนเลยนะอันนี้คือไปลองตีกันในไลฟ์นะเพื่อน เขามีแสงมืดอยู่ประมาณเท่าที่ผมนับได้เท่าที่โชว์ในบ้านประมาณ17ตัวแต่คิดว่ามีมากกว่าเท่าที่โชว์ในบ้านนะ ขั้นต่ำมา17ตัวไอดีนี้นะครับอันนี้ของ ไอดีคนไทยนะไอดีคนไทยไอดีคุณแดนนะครับผมคุณแดนก็อันนี้เล่นสนุกนะคุณแดนหยิบ มากวดนะ <laughs> หยิบโมแสงมืดนะครับ ผมเห็นทีแรกผมอึ้งเลยแบบโหแสงมืดอะไรทำไมเยอะจังนะครับ นี่เห็นไหมแวมแสงก็ปรับมาใหม่เนาะเวลาเข้า turn นะครับจะลบ buff แดงออกนะเพื่อนๆนะ แบบอันนี้คือแจ่มมากนะครับปรับมาใหม่แบบดูดีอะถ้าเกิดว่าเจอทีม CC อย่างเงี้ยนะ เรียกว่าเอามาเล่นได้เลยนะครับแวมแสง นะแล้วก็ นี่นะครับแต่ว่ามันก็บางนะแวมแสงเนาะนะครับเรียบร้อย อันนี้คือการใช้นกแก้วนะทุกคนนะนกแก้วสำหรับผมนะผมชอบบุกนะแต่ว่าบางทีเนี่ยการเล่นเราจะถมสุดมันก็ไม่ได้ถูกไหมถ้าเกิดเราเจอทีมประมาณแบบทีมแบบเมื่อกี้มันจะไปถมสุดได้อย่างไรล่ะครับอันนี้ก็เจอทีมถึกนะเดี๋ยวมาดูกันบ้างนะว่าเจอทีมถึกจะเป็นยังไงนะครับ จะไหวหรือเปล่านะครับผม อันนี้บังคับแบนลิงเลยนะ ยังไงก็ต้องแบนนะลิงตัวนี้นะครับ โหแล้วเขาไวมากครับทุกคนดูดิ คือแบบ speed ผม210อะนะรี speed ด้วยไม่ได้ออกทุกคนผมอยากจะรู้มากเลยเคียวลมตัวนี้ speed เท่าไหร่นะครับ แต่นะผมขี้โกงเขาผม X ขึ้นมาเนาะ เป็นการ X ที่ขี้โกงมากนะ ทีมบุกก็จะประมาณนี้นะด้วยนะ ผมก็ตัดสินใจนะรีไปเลยแล้วกันนะครับ รีไปไม่ได้เล่นทุกคนจะตายอยู่แล้วนะ <laughs> โดนแทงจะตายอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เตะไปนะปลุกไปเลยนะครับแล้วก็ นี่ เรียกว่า damage ค่อนข้างรุนแรงนะทุกคนนะรุนแรงไหมรุนแรงอยู่เหมือนกันนะ damage นะครับใช้ได้เลยอะ แล้วก็ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูสัก2บ้านนะทุกคนนะ อันนี้ก็เจอทีม speed เหมือนกันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ คนเล่นแบบ นี้เยอะเหมือนกันนะแบบ speed สูงๆนะหยิบลีดมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมก็แบนจีนไฟเนาะเขาก็แบนบูไปนะครับ แต่โชคดีที่ ซิบาร่าผมไวนะทุกคนนะมันเป็นตัวที่แข่ง speed ได้อีกตัวนะคู่วูบแสงนะครับ แล้วก็ลบเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนโดนขั้นมาแล้วนะเดี๋ยวนี้มันลดเกรดไป30นะครับทำให้เรียกว่า ได้ เข้า turn ก็นั่งไวขึ้นนะเพื่อนๆตามได้ทันนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเรียกว่าคุณสามารถเท rune speed ให้มันได้เลย นะจะได้แบบเข้า turn ได้รัวๆนะครับ อันนี้ก็ชนะไปนะครับ อ่ะต่อมานะครับผมวันนี้รู้สึกว่าจะเจอ2แดงนะ2แดงแบบตึงๆเลยทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดู2แดงเขาหยิบมอนประมาณไหนเนาะเคียวลมนะครับ ร้อนเลยเคียวลมเดี๋ยวนี้แบบ อะไรครับเนี่ย นกแก้วไฟหลีก speed นะ210ยังไม่ทันนะเพื่อนๆคิดดูดินะครับ อันนี้ก็เคียวลมน่ากลัวแบนเคียวลมไปเนาะนะครับ ก็ นี่ฝั่งตรงข้ามก็มาถึงตีไปก่อนนะ เป็นตัวที่น่ากลัวนะ เอโวแสงนะใครบอกไม่เก่งนะผมบอกแล้วว่าเก่งนะครับโอ้โหดูนินมันสับผมมัน ยังตึงนะทุกคนนะ อันนี้ผมว่าพยายามเก็บนะไอ้ท่าแสงนะน่ากลัวนะอันนี้โชคดีนะติด EX นะครับ เขาพยายามจะเก็บเราเพื่อนแล้วนะครับ เราก็ได้ดูสักทีนะโอ้โหเป็นไงแรงไหมนะครับ จิ้มเข้าไป แล้วก็รี skill นะครับจริงๆก็น่าจะรีให้นกแก้วเนาะเพราะว่าตัวนี้มัน ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อย่างน้อยก็ได้แทง skill 2นะก่อนตายนะครับก่อนจากกันไป นี่อันนี้ตายไปแล้วทุกคนนี่แล้วก็ไม่คิดนะว่าจะชนะนะครับ ฝั่งตรงข้าม damage ก็แรงเนาะนะครับเดี๋ยวดูเพื่อนๆเดี๋ยวตอนดูตอนดูดนะดูตอนดูดนะ โอ้โหตีธรรมดานะอันนี้กดดูดไปเลยนะครับนี่กด skill 1เข้าไป อันนี้ดูดนะผมตัดสินใจดูดเลยนะนี่โอ้โหโคตรแรงนะทุกคน แรงไหม นี่ครับปรับมาดีขึ้นมากนะสำหรับนกแก้วไฟนะครับใครมีก็ลองปั้นมาเล่นดูนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจให้BLUECHANELด้วยหรือว่าอยากดูรีวิวตัวไหนนะก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับวันนี้ ลากันไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ